สวัสดีครับวันนี้ทางอู่นาคิมรวมช่างนะครับก็ออกซ่อมนอกสถานที่นะครับวันนี้มาท่าตะเกียบเลยนะครับโดยทีมผมจะเป็นทีม A นะครับ คือรถนิสสัน แซด ดี วาย ดี อย่างนี้นะครับที่มีความประสงค์ที่อยากจะใช้บริการเรานะครับ เราไปบริการ service ถึงที่นะครับรถ ดับกลางอากาศรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ รถควันขาวรถสะดุดนะครับ เสียอยู่ที่ไหนนะครับ ให้โทรติดต่อสอบถามเรานะครับถ้าอยากจะใช้บริการครับโดยที่ไม่ต้องแกะไม่ต้องรื้ออะไรไว้รอก็ได้นะครับเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จไปรออย่างเดียวนะครับเราไปถึงหน้างานเราก็จะใช้เครื่องสแกนส่องเข้าไปดูว่ามันเป็นอะไรนะครับเราก็จะสามารถแก้ไขเฉพาะจุดให้ได้ทันทีนะครับเราจะเน้นซ่อมตรงจุดหยุดปัญหานะครับเรื่องราคาก็ยุติธรรมนะครับ คือรถตัวนี้ ปกติแล้วมันก็จะไม่ค่อยจุกจิกนะครับเพียงแต่ว่าเราจะซ่อมถูกจุดมันหรือไม่นะครับแต่สำหรับพวกผมคือเฉพาะทางแล้วก็เฉพาะนิสสันเท่านั้นนะครับที่ผมรับซ่อมและก็ รับ แปลงกลับคืนนะครับรถคันใดที่แปลงเป็นปั๊มสายมาแล้วมีความประสงค์ที่อยากจะใช้ปั๊มเดิมนะครับก็ติดต่อสอบถามจองคิวไว้ก่อนนะครับเพราะว่าคิวผมยาวนะครับ ปั๊มสายมันผลเสียของมันก็จะเยอะกว่าปั๊มเดิมนะครับคือหนึ่งกินน้ำมันสองควันดำต่อทะเบียนไม่ได้นะครับใช้ไปนานๆน้ำมันเครื่องกับน้ำมันโซล่าก็ชอบเข้าหากันนะครับเพราะมันเป็นแกนปั๊มที่เล็ก ไม่สามารถดันหัวฉีดสองท่อนตัวนี้ให้เป็นฝุ่นละอองได้อย่างนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับมาทุกครั้งก่อนจะซ่อมก่อนจะ service นะครับรถรุ่นนี้เราต้องรู้อาการของเขาก่อนว่ามันเป็นอะไรถึงดับเกิดจากตัวไหนผมก็จะใช้เครื่องสแกนส่องเข้าไปดูนะครับตัวนี้จะมีปลั๊กนะครับรุ่นนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีปลั๊ก โอ บี ดี นะครับมีปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วก็ สแกนดูก่อนครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดต่อสอบถาม กันมานะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ
อืม